สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามารู้จักกับ พืชผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นอ่อมแซบค่ะ อันนี้พี่เดือนไม่แน่ใจนะว่ามันจะจัดอยู่ในพืชผักหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับดี เพราะว่านี่นะคะเขาจะมีดอกสวยงามเลยนะ นี่นะคะเขาจะมีทั้งดอกอ่านี่อันนี้สีเหลืองอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะให้ดูอันนี้เขาก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็สีม่วง นี่ค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะเขาจะมีดอกมีห้าสายพันธุ์นะคะมีดอกทั้งหมดห้าสีเลยนะคะ มีสีขาวสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะหรือเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเบญจรงค์ห้าสีหรือว่าผักลืมผัวนะคะอันนี้ อ่าลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาสามารถเอาไปทำต้มจืดเอาไปผัดหรือว่าจะไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าจะไปทอดกรอบแล้วก็ยำก็ได้นะคะเขาทำได้หลายเมนูเลยนะเป็นผักที่มีประโยชน์มาก นี่ค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะก็จะเป็นรีๆยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วยอดอ่อนของเขาเนี่ยก็จะออกรสหวานด้วยนะคะถ้าเราเอาไปต้มจืด นี่ค่ะ เป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งที่พี่เดือนอยากให้ทุกคนลองหามาปลูกกันไว้ในบ้านเนาะเพราะว่ามันจะให้ดอกสวยมากเลยนะ ปลูกปลูกรวมๆกันเนี่ยนะคะดอกก็จะออกเต็มมีดอกหลายๆสีหลายๆอ่า เนี่ยค่ะ มีดอกหลายสีเลยนะคะให้เราได้มองเพลินๆเนาะส่วนใบเนี่ยก็ยังทำประโยชน์เอาไปต้มหรือว่าเอาไปทำอาหารกินได้ด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงจุดนี้นะคะพี่เดือนก็มาถ่ายให้ดูตรงส่วนที่มีดอกเยอะๆให้ดูนะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อนหรือว่าดอกของเขาเนี่ยก็เอาไปทำเมนูอาหารได้นะก็เด็ดไปเลยนะคะเด็ดช่วงนี้ค่ะเอาไปต้มกินนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครจะเด็ดดอกไปกินเนาะเพราะว่ามันสวยมากเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นผักที่ดีมีประโยชน์เป็นทั้งไม้ดอกและไม้ประดับแล้วก็ยังเป็นพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยพี่เดือนอยากให้ท่านผู้ชมลองหามาปลูกกันไว้เนาะหามาปลูกกันดู ยิ่งช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เอามาปลูกไว้เนี่ยได้ได้ประโยชน์สองเด้งเลยทั้งเป็นอาหารแล้วก็ เป็นไม้ดอกไม้ประดับด้วย ถ้ายังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ